ขับรถมาทางถนนเลียบนาเกลือ แถวอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี นักท่องเที่ยวจะได้เห็นความสวยงามของนาเกลือ ยาวเรียงรายสุดสายตา แถมตลอดเส้นทางยังมีจุดน่าสนใจให้แวะเที่ยวมากมายเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเกลือหวานคาเฟ่ คาเฟ่น่ารักน่ารักที่ตั้งอยู่ท่ามกลางนาเกลือ เมนูเด็ดที่นี่ก็คือกาแฟลูกตาล ที่ใส่ท็อปปิ้งเป็นเนื้อลูกตาลบนกาแฟ ได้รสหวานละมุนหรือจะไปเที่ยวแหลมผักเบี้ย และฟาร์มทะเลตัวอย่าง ที่อยู่ไม่ไกลกันก็สนุกและน่าประทับใจไม่น้อยเช่นกันครับ ออกจากเมืองมาสูดลมหายใจลึกๆ ท่ามกลางพื้นป่าและขุนเขา ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ที่นี่เหมาะทั้งสายชิล เพราะมีรีสอร์ทให้เลือกพักมากมาย รายล้อมด้วยธรรมชาติหรือจะสายลุยที่ชอบพกเต็นท์ไปกางตามแหล่งธรรมชาติ ด้วยทั้งวิวธรรมชาติสวยๆ ความหลากหลายของจุดกาง รวมไปถึงความสะดวก เพราะไม่ว่าจะเป็นโซนสุดชิลริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจาน ที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ลับฟ้าอย่างสวยงาม หรือไปทางโซนบ้านกลางแคมป์ก็จะได้อีก feel เพราะอยู่ใกล้ชิดติดกับชายป่า เล่นลำธารน้ำใสไหลเย็น และเป็นจุดที่สามารถพบเห็นสัตว์ป่าได้อย่างใกล้ชิดเลยล่ะครับขึ้นไปอีกที่จุดกางเต็นท์เขาพะเนินทุ่ง ตรงนี้อยู่สูงขึ้นมาอีก อากาศก็จะเย็นกว่า รวมทั้งใกล้จุดชมวิวพะเนินทุ่ง ซึ่งเป็นจุดชมทะเลหมอกใกล้กรุงที่สวยงามมากๆ สามารถเช่าเต็นท์ของอุทยาน หรือจะนำเต็นท์มาเองก็ได้นะครับ ตอนนี้คาเฟ่คูคูริมทะเลเมืองเพชรบุรี มีให้เลือกมาเช็คอินเพียบเลยครับสาย cafe hopping ห้ามพลาดมากันได้เลยนะ สำหรับคาเฟ่ริมทะเลที่มาแรงสุดๆ ช่วงนี้ก็ต้องยกให้ที่นี่ครับ Bonnie on the Beach คาเฟ่สไตล์มินิมอล ริมทะเลชะอำ ที่สะดุดตาด้วยตัวร้านทรงสี่เหลี่ยมสีขาว มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆมากมาย Little C Cafe คาเฟ่หน้าตาเท่ๆ ที่ซุกซ่อนอยู่ภายในสยามบีชรีสอร์ทติดริมทะเลชะอำ ตกแต่งโทนสีเข้ม ผนังอิฐ ภายในร้านเป็นเรือนกระจกให้นั่งชิลเย็นๆ มองเห็นวิวทะเลไม่ไกลเลยครับ Miss T Cafe and Restaurant คาเฟ่ริมทะเลในเรือนกระจกใสรอบด้าน ให้นั่งชิลกันได้แบบเย็นฉ่ำๆ ด้านในก็กว้างขวาง มีที่นั่งเยอะแยะ แดดร่มลมตกก็ออกไปนั่งเล่นริมทะเลกันต่อเลย และอีกร้านครับ ทำเลคาเฟ่แอนด์บาร์ คาเฟ่สีขาวริมทะเล บรรยากาศชิลๆสไตล์เกาหลี สามารถมานั่งเล่นมองทะเลได้ มุมถ่ายรูปมากมายไม่แพ้ที่อื่นเช่นกันครับ เที่ยวทะเลเพชรบุรีมาถึงถิ่นต้องกินซีฟู้ดโดยเฉพาะโซนหาดต่างๆเช่นหาดปึกเตียนหาดเจ้าสำราญและหาดชะอำจะมีร้านอาหารซีฟู้ดเรียงรายติดกันหลายเจ้าให้แวะลิ้มลองอาหารทะเลสดๆที่มีทั้งกุ้งหอยปูปลาตัวใหญ่ๆจับมาทำเมนูอร่อยที่คุ้นเคยได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหมึกนึ่งมะนาวกุ้งทอดซอสมะขามไข่เจียวปูข้าวผัดปูต้มยำทะเลหมึกผัดไข่เค็มก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับบางร้านก็มีเสื่อให้นั่งปิกนิกริมหาดบางร้านก็อยู่ชิดติดทะเลนั่งกินไปพร้อมชมวิวทะเลกว้างไกลสุดสายตาแถมลมเนี่ยอื้อหือพัดเย็นสบายทั้งวันเลยครับ พาครอบครัวมาพบกับความสดใสน่ารักที่ทุกคนมีความสุขร่วมกันได้ที่คาเมลริพับลิกสวนสัตว์และสวนสนุกสีสันสดใสสไตล์โมร็อกโกโดดเด่นสะดุดตาตั้งแต่ทางเข้าด้วยซุ้มประตูโค้งขนาดใหญ่เข้าไปด้านในจะพบกับเครื่องเล่นมากมายและสัตว์น่ารักน่ารักอย่างอูฐอัลปาก้านกฟลามิงโกยีราฟแกะรวมทั้งกรงนกแก้วที่สามารถเข้าไปให้อาหารได้อย่างใกล้ชิดน้องด้วยนะครับบริเวณด้านหน้าคาเมลริพับลิกยังมีมิฟฟี่การ์เด้นคาเฟ่คาเฟ่กระต่ายน้อยมิฟฟี่ character การ์ตูนญี่ปุ่นสุดน่ารักพร้อมเมนูอร่อยๆมากมายให้สั่งมาชิมกันได้ทั้งครอบครัวเลยครับ เพชรบุรีขึ้นชื่อมานานเรื่องอาหารการกินใครมาเที่ยวรับรองว่ามีอาหารและร้านเด็ดให้เลือกกันทั้งวันโดยเฉพาะขนมหวานของฝากระดับตำนานทำจากวัตถุดิบคุณภาพอย่างน้ำตาลโตนดที่ให้รสชาติหวานหอมนุ่มนวลขนมหวานจากเมืองเพชรซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องรสชาติเป็นเอกลักษณ์และมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหม้อแกงฝอยทองทองหยิบทองหยอดทองม้วนอาลัวบ้าบิ่นวุ้นกรอบหรือว่ากลีบลำดวนเป็นต้นครับส่วนร้านจำหน่ายขนมหวานเมืองเพชรก็มีอยู่ทั่วทั้งจังหวัดเลยโดยเฉพาะริมถนนเพชรเกษมและในตัวเมืองเพชรบุรีเลือกแวะได้ตามสะดวกเลยนะครับแต่ละร้านก็ต่างสูตรดีไซน์แพ็กเกจน่าสนใจไม่แพ้กันชอบร้านไหนก็แวะช็อปกันได้เลยครับ